อ๋อจระเข้มาคอยต้อนรับ
ฮะ
นี่มันจะมี แผนที่ให้เราหนึ่งคัน อ๋อ เอาเหรอ อ๋อไม้กลายเป็นหิน
ฮะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อคือมันเป็นไม้ใช่ไหม
ไม้กลายเป็นหิน
อ๋อไม้กลายเป็นหินเหรออ๋อ
ไม้กลายเป็นหิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัดไปเลย bye bye good luck to you bye bye audio bye
เอาใส่เข้าไปที่รูจมูกขนาดใส่เข้าไปเลย เออ
อ่า อ่า ให้ตัวนี้ลูกให้ตัวนี้ด้วย อ่ากินเนื้อลูก เขาต้องเขาต้องล็อกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจระเข้จะมากัดคน นะครับ วันนี้ป๊าพาน้องพอสมาเที่ยวพัทยา อ๋อ นี่มันคืออะไรนะป๊าป๊าไม่รู้จัก น้องพอส
พอดนี่ไงจระเข้
โอ้มันมีจระเข้ด้วยนี่ อุทยานล้านปี
ถ่ายไหม
อ๋อจระเข้มาคอยต้อนรับ
ฮะ
ทางเข้าเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะ
บานาน่าบานาน่า น้องซื้อบัตรหรือยังคะ
ยังครับ
เดี๋ยวซื้อบัตรด้านหน้าก่อนนะคะ
โอเคเราต้องไปซื้อบัตรด้านหน้าก่อนนะครับ ครับอุทยานล้านปี ฟาร์มจระเข้ อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
А, да, я- она тут раз э, диплом просила, я
นักท่องเที่ยวเยอะ อ่าวันนี้น้องพอส มาชุดของ sport sport baby น้องพอสไปดูอะไร อ๋อไปดูอะไรนะ โอ้มี ตอนนี้ชาวต่างชาติเยอะ เดี๋ยวป๊าซื้อตั๋วก่อนนะครับชาวต่างชาติชาวไทยต่างชาติมีช่องเดียว ผู้ใหญ่คนละสองร้อยบาทเด็กเข้าฟรี
Okay.
ดาบมาด้วยดาบคู่กาย ดาบคู่กายเหรอ่ะ ดาบคู่กาย อ่า
ซามูไร
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ แต่ชาวต่างชาติจะโดนคนละห้าร้อยบาท
ฮะ
คนละห้าร้อยเหรอ
ใช่ อ่านี่จะเป็น
โปรโมชั่น
แผนที่นะครับ นี่มันจะมีแผนที่ให้เราหนึ่งคัน อ๋อ
ว้าว
อ่ะเราไปดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรมั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเพราะคนไทยกลับต่างจังหวัดกันหมดละ วันนี้เรามาวันปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวา เข้ามาก็จะเจอหินนะครับ ฮะ หินโบราณ ใช่ไหมแม่
นี่หินนั้นนี่นี่หินปะ
อ่าหิน
ไม้กลายเป็นหิน
เอาไม้อ่ะอ๋อไม้กลายเป็นหิน
ใช่เขาเขียน
เอาเหรอ อ๋อไม้กลายเป็นหิน
ที่มีที่ไหน
ฮะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อคือมันเป็นไม้ใช่ไหม
ไม้กลายเป็นหิน
อ๋อไม้กลายเป็นหินเหรออ๋อ
ไม้กลายเป็นหิน
อ๋อเอาเอาเอาถือแต่ป๊าป๊าปรับครับ
ไม้กลายเป็นหินหมดแล้ว
อืม
ไม้กลายเป็นหินหมดแล้ว
ต่อครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ สวยงามมาก ตอนนี้เราจะไปดูการ บอกสิบเอ็ดโมงจะมีการโชว์ฟาร์มการโชว์จระเข้ครับของจระเข้อ่ะเราดูตรงนี้ก็จะเป็นสวนหิน ครับ อืมไหนอยู่ไหนจระเข้อะเอาบอสจระเข้อยู่ไหนเนี่ย ไหน
ตรงนี้
เออไหนเอาดูดิดูดิดูให้ป้าหน่อยดิอ๋อนี่ก็จะเป็นสวนหินไหนดู
น้องจะขึ้นสู่พื้นฟลอร์แล้วเราจะไปดูให้ดูครับ ไปน้องจะ walking on the floor
ครับครับโอ้
นี่ขึ้นมาน้องจะมารับสลับน้องจะ
แม่นั่งเลยแม่ขึ้นมานั่งเลย
บ่าวราราหางจะรังกันช้าๆขยับปรับจากร่างน้องจะกันเล็กน้อยให้นอนเข้าที่เข้าทาง
อ่าดูจระเข้ กำลังโชว์พอดีเลย
จ้า
มาซูมให้ดู อ๋อ
จ้า
อ๋อ
พูดทันสมัยด้วย
เห็นไหมลูกเห็นไหม
เด็กสมัยใหม่บอกเขาด้วยข้างหลัง
เห็น
ไม่สูบบุหรี่
ไม่เห็น
น้องมดเห็นไหมจระเข้
เดินตรงข้ามหน้ากันทีเดียว จ้า จ้า
อืม
Yes sir.
เห็นไหม
เต้มาอุ้มลูกไม่เห็นหรอก
โอเค
เองไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
น้องจะโอเพ่นสบาย
แล้ว
It's now สักเสียงโชว์มิสเตอร์สักรายุทธสไลไฟก็เดิน
เขานั่งบนนี้ ให้เขานั่ง บน
เต็มที่ไปเลยน้อง ใครจะจ่าย มีเจ้าจ่ายให้อาปากขึ้นกว้างๆครับสุดๆวางอาวุธชูมือ พอเราใช้มือเข้าไปสัมผัสปากจระเข้พัดชิ่งสักไรเมาปราเตเกโมจนาโมมัวคันบันเจบะ What is this? Korea, China, รัสเซีย อิหร่าน อีสาน
เดี๋ยวดูเกาะเกาะเกาะอะไรเกาะอะไรอะป้า
ก็บอกสับกับ ออกคนอีสานครับอาปากขึ้นกว้างๆรับสุดๆเข้ามาเข้าไป ชี้ไปที่ปากจระเข้ สาดน้ำไปอีกเล็กน้อย สาดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยครับเข้าเบาะสตาร์ท มองกับที่ปากจระเข้สรายใบก็กระไรเชื่อ ตัดไปเลยบายบายก็รักทูยูบายบายโอดิโอบา เพื่อไม่น่ารอดทุกแล้ว บอแมนไม่ใช่ไม่ได้พุทผ่านไป ตัดจระเข้ไฟก็กระไรโชว์ ตัดจระเข้โชว์ผ่านไปจะไปในหน้าที่ของ มาด้วย วันนี้ซาร่าก็มาเข้าทางหลังราคางซาร่าตอนนั้นก็มาเลยทีเดียว มิสเตอร์สรายุทธ คนมาร้อยถึงแล้วครับสำหรับซาร่า จ๋า จ๋า
นี่มันมีเสือลูกเสือ นี่ป้าพาไปดูเสือ นี่เสืออยู่ในกรง อ่าน้องๆอ่ะป้าพาไปดูเสือกัน โอ้เสือตัวใหญ่มากเลย นี่ไงลูกเสือตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นยีราฟลูกอันนี้มันเป็นม้าลาย อ่านี่มันเป็นม้าลายมันเดินไม่ได้มันเป็นรูปปั้นลูก นี่ โอ้ โอ้ เราเห็นเสือแล้วครับน้องๆตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมเนี่ย โอ้เสือมันตัวใหญ่มากเลยนะ อ๋อนี่มันตัวเล็ก ไหนเสืออยู่ไหนลูก
มันหิวเลยเนาะ
อืมนะ
เหมือนมันหิวเลยอะ
ตัวใหญ่มากเลย
แม่ครับเรา รู้สึกอะไรกลมกันไหม
เข้าไปสิลูกหนูก็ได้โดนเสือกินดิ
แม่ไม่โดนหรอกแม่ดูแม่ดู
ครับ นี่เข้าไปถ่ายรูปได้ โอ้เสือขาวเสือขาวดูเสือ เฮ้ยเต้ดูเสือขาว นี่ โอ้นี่มันเสือขาวนะ อ๋อเห็นไหม โอ้เห็นไหม โอ้นะครับไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับน้องๆอ่าสวยมากเลย อ่า โอเค เนี่ยก็จะมีบริการนะครับน้องๆให้ถ่ายรูป สามร้อยบาทครับจะได้รูป ถ่ายคู่กับน้องเสือเรา นี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมถ่ายรูปกับน้องเสือเรา อ่า
น่ากลัวเลย
อ่าไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
น่ากลัวเลยนี่มีอะไร
เออ
ให้อีกไหม ให้อีกไหมให้อีกไหมเอาให้
นี่มีหลายตัวเลย
อ่า
สงสารเขาเร็วให้อีกหนึ่งลูก เอาเร็วๆใส่
ให้ใกล้ให้ใกล้
เข้าไปใกล้ๆหน่อย
แม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัว
เอาใส่เข้าไปที่รูจมูกขนาดใส่เข้าไปเลย เออ
อ่า อ่าไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ไหนมีหลายตัวเลย
อ่ามีหลายตัวเลยตรงนี้ด้วยอ่ะ อืม อืม นี่ครับผมตัวใหญ่มากตัวนี้ โอ้พี่ช้างเราตัวใหญ่มากเลย นี่นี่
น้องพ่อให้กินไหมตัวนี้ไหมหรือตัวนี้ตัวโตดีเนี่ย
อ่ะป่ะป้าป้าพาไป
เอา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 มา
ให้ยีราฟ อ่ะมาด้วยอ่ะแล้วเราไปให้ ยีราฟด้วย แบ่งไว้ให้ยีราฟด้วยป้าซื้อมาหวีเดียว
ระวังล้ม
นี่ไง นี่น้องนี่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  อ่ะแล้วป้าถ่ายให้ โอ้ยีราฟตัวสูงมากเลย นี่นี่น้องพอด
แม่อุ้ม
อ่ะแม่อุ้มแม่อุ้ม
แม่หนูจะดูจระเข้
เอาให้ยีราฟกินก่อนเขารอหนูอยู่เอา
อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้โหครับน้องๆดูดิ
เร็ว
อ่ะยื่นให้ลูกยื่นให้ อ่ะยื่นให้เร็ว
เร็วเร็ว
อ่ะยื่นให้เร็ว
สงสารเนี่ยไหม ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็น่าสงสารเนี่ยโอ้ดูดูดู
โอ้โหคอยาวมากเลย คอยาวมากเลย
ส่งไปอีกส่งไปอีก
โอ้โห
เอ้าเก่งมาก
โอ้
เอายีราฟรอกินอยู่เนี่ยยีราฟจะกินเลยเห็นมัน
เอาเอา
ไม่ไม่เห็นอะไรเลย
ให้ตัวนี้ลูกให้ตัวนี้ด้วย อ่า กลัวกลัวกลัว
โอ้โหนี่ให้หมดเลย เจอคนจระเข้นั่นแหละ เอาเร็ว เอาเอาเอาตัวนี้ก่อนกันนะ
ไม่น้ำลาย ไม่ทันเธอ
อืม
แม่ดูนะ
มันหิวอ่ะเอาให้อีกนิดเองจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มันหิวมันหิวจริงมันหิวจริง อ่ะจับจับไปดี
เอานะ โอ้เก่งมากเลยน้องพอด โอ้ให้ตัวให้ตัวนี้มันสงสารมันมันแลบลิ้นอยู่
มันจะอุ้ย
เอาเอาตัวนี้ให้ตัวนี้อันหนึ่งหมดพอดี เออตัวนี้ตัวนี้เออเอาเอาโอ้หมด
เจ็ดมือเจ็ดมือ โอ้ครับน้องๆโอ้โหโดดโดดโดด
ไม่บอกมีตัว
นี่ไงลูกด้านบนไงเห็นไหม
ไม่บอกมีจระเข้ด้วย
อ๋อเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยตัวนี้อ๋อโอ้โห
ไม่บอกเขามีจระเข้ด้วย
นอน หน้ามาเป็นสี่เมตรได้มั้งเนี่ย
ไม่บอกเขานี่มีจระเข้ด้วย
ว้า อ่าน้องพอดสนใจจระเข้มาก อ่ะน้องพอดมันนี่อ่ะป๋าพาดูนี้ อ่ะป๋าพาดูใกล้ๆเลย มันอยู่
ดูในใกล้
อ่า
ใกล้จัง เอ๊ะทำไมจระเข้น้ำมันแปลกแบบนี้
เนี่ยมันแปลกอย่างนี้ดูดูหางหางจระเข้น้องพอดดูหางจระเข้ดิ เห็นไหม โอ
จระเข้มาหาหนูพอแล้ว
้ จระเข้มาหาน้องพอดเลย อ๋อ
จระเข้มาหาเราพอแล้ว
เออตัวใหญ่
อุ้ยมันนกอยู่เนี่ย
อ๋อนอนตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหมโอ้โห
อุ้ยมันนกอยู่เนี่ยประตูมันนกอยู่
อ๋อไปดูใกล้ๆครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับน้องๆ
ป๊าป๊าดูดิมันนกประตูอยู่เนี่ย
น้องล็อกประตูลูกต้องล็อกไว้เดี๋ยวไม่ล็อกเดี๋ยวมันจะออกมากัดคน ใช่มันจะกัดคนนะลูกจระเข้มันโหดมันดุร้ายนะ อ่าจระเข้มันเป็นสัตว์กินเนื้อลูก เขาต้องเขาต้องล็อกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจระเข้จะมากัดคน ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า
บ้า แล้วตัวนี้มันดุร้ายเหรอ
ดุร้ายลูกดุร้าย
เฮ้ยเขาจะชอบกินอะไรอ่ะ
เขาชอบกินเนื้อสัตว์ลูก
มันไม่ใช่
ใช่เห็นไหมเขาชอบกินเนื้อสัตว์
บ้า
เห็นไหมเนี่ยเนาะน้องพอดูตาจระเข้ดิ
บ้า บ้าแล้วตัวนี้ไม่ดุร้ายเหรอ
นี่พอดูตาจระเข้ พอดูตาจระเข้ดิ
บ้าแล้วแบบบ้าแล้วตัวนี้ไม่ดุร้ายเหรอ
ดุครับดุครับเนี่ยดูตามันเนี่ยดูตามันเนี่ย
ไม่เห็นจะดุร้ายเหรอ
เฮ้ยก็เขาโดนขังไว้อยู่เขามันนอนอยู่จระเข้มันหลับอยู่
บ้าแล้วทางนี้ไม่ได้นะประตูเนี่ย
ใช่จระเข้ตีนเป็ด alligator อ๋อนี่เหรอเขาเรียกเขาเรียก alligator อ่าน้องพ่อรอป้าก่อน เห็นไหมโอ้โห
ป้า
ครับ
ป้าไปดูจระเข้ตรงฝั่งนั้นสิ
ตรงไหนลูก อ่าป่าป่า
น้ำจืดกันไหม
ป่าป่า
นี่ไง มันจะแล้วนะ ที่เราเห็นนะ
โอ้ ตัวเบลอเลย อ่าน้องพ่อจะไปดูจระเข้
ป้าไป
ด้วยนะอย่าไปจับกรงจับกรงไม่ได้เขาไม่ให้จับกรง ถ้าจับกรงเดี๋ยวจระเข้มันจะมากัดมือนะลูก จระเข้มันเร็วนะ เห็นไหมนี่โอ้เห็นไหมมันเห็นมันนอนจระเข้นอนเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้มันอ้าปากด้วยเห็นไหม มันอ้าปากด้วยนะ
อุ้ย ขับเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าไปจับมันจับมันสกปรก มาแล้ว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 
ครับป๊าป๊า
มันไม่ตื่นเหรอเขาไม่ทำไมหรอกจระเข้มันหลับนู่นพอต้องพอดนู่นเนาะพอดยีราฟมองน้องพอดเห็นไหมนู่น นู่นเห็นไหม อ่ายีราฟมองน้องพอดด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับ
นี่
อย่าไปเคาะมันหรือไปเคาะมันป้าป้าพาดูนี้ไหม ดูตรงนี้ก่อน
ตรงนี้นะนี่มีแต่หมอจระเข้นะ
นี่ไงโอ้ยวัดวัดวัดนี่ครับ อ่าเราเจอจระเข้อ้าปากแล้ว นี่ไงเห็นไหมน้องๆเห็นไหมครับ อ่า
ทีนี้จ้ะ
อันนี้มันเป็นลูกมันนะแต่ฟันมันคมมาก
อุ้ยเอาแล้วฟันจระเข้ทีเดียวหายไปไหน
อ่าฟันมันคมมากเห็นไหม
หายไปไหนอ่ะแล้วฟันจระเข้ทีเดียวหายไปไหน
อ๋ออ๋อหนูเห็นไหมโอ้วัดเห็นไหมมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปเห็นไหมตัวนั้นมันขึ้นแบงค์บนเห็นไหมเนี่ย
นู่นนู่นตัวนี้ ตรงนู้นมีจระเข้น้ำจืด
อ๋อจระเข้น้ำจืด
ว่าก็ร้อนหรือว่าไม่ร้อน
อ๋อเนี่ยเห็นไหมจระเข้มันขึ้นไปนอนนอน นอนอ๋อเห็นไหมครับ
โอ้ยวันไปตีเขาเนี่ยมันมันนู่น
มันตัวใหญ่มากเลยตัวนี้โอ้โหปลาสูงให้ดู นี่ครับตัวใหญ่มากเลย อ๋อมาแล้วโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยน้องพัด
โอ้ยมันทับอยู่
เอาเรามาทับกันอยู่เหรอ
นี่ไงฮะ
โอ้โหดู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 นู่นเห็นมันที่มันอ้าปากเห็นไหม
อ๋อเอาปาก
โอ้ยมาบ้านนู้นหนูว่าด้วยมันตัวเล็กขนาดนั้นมันตัวไม่ใหญ่ตรงนู้นอ่ะ
ไหน
น่ะเลยบ่อน้ำมันตัวกันนั้น
อ๋อในบ่อน้ำมันว่ายมาน้องพัดปะเนี่ย
โอ้ยมันตัวไม่ใหญ่อ่ะมันตัวเล็กน่ะนะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้มันนู้ไม่ไม่ตัวเล็กนะมันตัวขนาดนั้นมันตัวไม่ใหญ่
มันอ้าปากเห็นมันอ้าปากไหมน้องพอสเห็นมันนะเห็นมันอ้าปากไหมครับ
แล้วตัวไหนตัว เรียกมาได้ด้วย
เฮ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงไหมวันนี้มีลูกค้าเยอะไหม
อ่า อืม
ได้กินอะไรอ่ะ
เรียก
นี่มา เร็วๆหวานเลยนะ
อืม อ่ะป้าป้าพาไปดูช้างต่อ
ไม่
มือดีไหมทำน้ำหมด
ช้า
ช้างก็อาบน้ำ อ่าพี่ช้างก็อาบน้ำหนู ช้างก็อาบน้ำนะเห็นไหมพี่ช้างก็ยังอาบน้ำเลย
จานจานจาน
บอสขี่ช้างไหม
จาน
บอสขี่ช้างไหม บอสขี่ช้างวะ
อืม
โน ไม่ขี่ช้างเหรอ ฮะไม่ขี่ช้างเหรอ
โน่ไหม
โน
พอกินข้าวไม่โน่
อ่าพาพามาดูน้อง พี่ช้างครับอ่าเขากำลังโยกโอ้โหช้างก็เต้นด้วยหน่อยบอสช้างก็เต้นด้วยเห็นไหมเห็นไหมเขาเต้นนะอ่า
ไหนอ่ะ
อ่าช้างเขาเต้นด้วยนะ
ตัวไหนอ่ะ
อ่า
ไหนอ่ะ ไหนตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนอ่ะนี่ไงเดี๋ยวเขาเต้นเดี๋ยวเขาเต้นแต่ช้างกินช้างเขากินหญ้าแล้วลูกอ๋อเขากินไอ้นี่ลูกไอ้ หญ้าใช่ไหม
เฮ้ยดูขา
อ่าเห็นไหม
มันล็อก ขาไว้ เพราะว่าเราจะทำขาทำไงดี
อ่า อ่า
ล็อกอยู่
น่ามากินนะ
เราจะช่วยขา
กินอะไรหรอเขากินอะไร
ในดี
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่าเราจะช่วยขาช้างในดี
อ่าเขาล่าม
น้องสีไง
อ่าเขาล่ามโซ่ไว้ลูกเดี๋ยวช้างมันวิ่งหนี ไม่ได้ไหมลูกเดี๋ยวช้างมันวิ่งหนีเขาล่ามโซ่ไว้